What is Mummy's video today? Try and guess.
คั้นส้มผักลูก
It's can some pack.
สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ <laughs> สบายดีอยู่เนาะจ้ะเนาะสบายดีอยู่ที่อิงแลนด์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาอัน คั้นส้ม แทนแทนแทนผู้นี้ <laughs> เปิดผอบพบนางโมรา เปิดผอบพบกระเทียมป่า <laughs> พ่อใหญ่ใหม่นี้แล้วแล้วเหม็น <laughs> ไปเก็บกระเทียมป่ามา อันเพิ่นว่ามันเหม็นนะแต่ว่าบ่เป็นหยังเพิ่นให้กินอยู่พุ่นลูกพ่อลูกเพิ่นไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวให้เบิ่ง พุ่นค่ะไม่สำรวจอันนั้นอยู่พุ่นน้องเมลี่ก็เล่นอยู่พุ่นจ้ะ อันแซ่ก็สิล้างกระเทียมแล้วก็สิคั้น คั้นส้มอะนะพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคนอยู่เนาะค่ะเนาะ หวังว่าสิสบายดี อันได้บักหลายนี่พอก็ใส่สิมาคั้นส้มต้องมาล้างก่อนนะคะล้างให้สะอาดนะจ๊ะเนาะล้างให้สะอาดแล้วก็เลือกไอ้นั่น เลือกไอ้ เผื่อเราดึงหญ้ามาด้วย อันนี้ที่ไส้เก็บมาตอนนั้นค่ะ เขาเป็นดอกไอ้ดอกน้ำมันกินได้เด้จ้ะนี่คือต้นดอกน้ำมันที่ไส้เก็บมา อัน ที่คลิปไปเก็บไอ้ไปก็น้องจอยนะคะคลิปนั้น นี่ค่ะเป็นแบบนี้เหมือนฟาร์มไม้ที่ไม้ปลูกก็เป็นแบบนี้จ้ะฟาร์มไม้ปลูกแต่ว่าไม้บอกว่าที่ฟาร์มเขาฉีดยาไม่ไม่ต้องไปกิน แต่ว่าอันนี้คือเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะค่ะตามถนนนี่สิเขาเก็บแล้วเขามาล้างลวกกินก็ได้ แต่มันจะหวานนะน้องจอยว่ามันหวานแห้งใช่กับบ่ได้ลองเดี๋ยวสิต้มลวกกินกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะเอาไว้นี่แต่วันนี้จะพาไอ้ทำ กระเทียมป่าก่อน กระเทียมป่านี่สิอันนั้น สิล้างก่อนนะจ๊ะเราก็จังสิอันนั้น หลาย ที่คั้นส้มแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งอัน <laughs> สิให้กินให้เขียวไปเลยเนาะค่ะเนาะใส่สีบ่เขียวบ่ <laughs> ใส่จะไม่เขียวบ่พี่น้อง อันใช่สิเปิดน้ำทั้งพี่ ล่าง แล้วก็สิเอากองไว้ท่า สิผ้าคั้นส้ม เบิ่งค่ะกระเทียมป่าก็เหมือนกระเทียมบ้านเราค่ะเขาก็จะเป็นอัน เป็นต้นแต่ว่าเขาจะบ่มีหัวเด้จ้ะจะมีเป็นเป็นตะเปาะน้อยๆนะคะผู้ใดจะเอาไปปลูกนะนี่จะเป็นลำต้นแบบบางสีแล้วก็ใบ จะออกเหม็นเหมือนกลิ่นเหมือนกระเทียมบ้านเรานะคะแบบนั้นเลย ที่นี่บางคนก็กินเหมือนกันจ้ะบางคนก็กิน นี่น้องจอยว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นแล้วนี่ไส้มาเลือกแล้วไส้ก็เสียลงน้ำเดี๋ยวมันจะไอ้เนี่ยอหย่างต่อเฮ้เดี๋ยวมันจะแก่ก็เลยพากันไปเก็บ เพราะว่าที่นี่เพิ่นบ่หวงนะจ้ะ แล้วแต่เขตเนาะเขตเขตเขตนี่คือมันมันหลายแม่จ้ะขึ้นตามธรรมชาติเต็มเลย ผู้ใดจะกินก็ไปเก็บจังซี่นะ ฝรั่งบางคนก็กินค่ะรู้เพิ่นก็รู้ แต่บางคนเพิ่นก็ไม่กินเพราะว่าปกติแล้วบางคนคนก็ไม่กินกระเทียมอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นว่าเพิ่นเหม็นจังซี่นะค่ะฝรั่งใหม่ก็น้องไม่รีบไปเล่นข้างนอก <laughs> เนี่ยจ้ะ ล้างล้างแล้วก็สิพาคั้นส้ม ล้างให้สะอาด คือแบบมันขึ้นตามธรรมชาติกินได้เด้อจ้ะเด้อบ่บ่แม่นว่าไปทำลายธรรมชาติเพิ่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิไปคิดกันว่าไปทำลายธรรมชาติมันเหมือนแบบว่าเป็นเป็นพืชผักที่ขึ้นในขึ้นง่ายนั่นแม่จ้ะตอนในเก็บปีนี้ปีหน้าก็ขึ้นอีกถึงเวลาเขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นพืชเป็นเป็นพืชเลยนะคะมองที่เขาเคยขึ้น เพราะว่าเป็นหัวฝังใต้ดินนะหัวน้อยๆเด้อค่ะจิตปิดน้อยๆขึ้นน้องจอยเอาให้เบิ่งนั่นล่ะ เดี๋ยวคั้นแล้วก็สิยุบลงนะนะใส่ก็สิอัน เลือกเลือกเอาคั้นส้มมานะจ้ะ กินให้มันไส้เขียวไปเลย <laughs> แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่า คั้นน้ำออกซะก่อนคั้นน้ำเขียวๆออกนะคะเหมือนเหมือนกับไอ้ คั้นกระเทียมบ้านเราเนี่ยแหละจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าโอ๊ยไปทำลายอันนั้นเพิ่นนี่มันเริ่มเริ่มจะมีดอกเดี๋ยวถ้าเป็นดอกก็กินได้ ไปทำลายธรรมชาติบ่แม่นจ้ะแบบว่ามันขึ้นได้ แบบว่าจนว่าบางป่าบางที่นั่นเขาบ่อยากให้เกิดเพราะว่ามันลามไหมคะลามลามลามไปเรื่อยไหมคะหลายแต่ว่าเขาจะเกิดเป็นเป็นเป็นฤดูฤดูนี่แหละเขาเกิดนะจ้ะ เหมือนดอกไม้เนี่ยแหละที่ฝังอยู่ใต้ดินแล้วเขาเกิดมาเป็นตามฤดูเขานะจ้ะแล้วเขาก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เกิดดอกแล้วก็ยุบไปอย่างสินะค่ะ ลามถ้าผู้ใดเอาไปปลูกนี่ลามเร็วไหมคะเขาปลูกง่าย แต่ว่าบ่มาเอาบ่เอาปลูกบ้านค่ะถ้าปลูกในบ้านแล้วทีนี้ มันแบบว่าถ้าเป็นดอกแล้วถ้ามันหล่นลงตามพื้นมันก็เกิดตามพื้นเลยได้ค่ะเกิดง่ายเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันไปแผ่อันบ้านอันอหย่างก็ เพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนเขาสิว่านะคือแบบว่าเขาบ่เอาแล้วแต่ผู้ใดสิเอามาปลูกแต่ว่าใส่บ่เอามาปลูกนะมันกระจายแพร่เร็วแพร่เร็วนะเกิดเร็ว เอาผัดก็ได้ก็อร่อยค่ะผัดกะเพราผัด หยังสินะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาคั้นส้มบัดนี้ล้าง แล้ว
Hi folks, we've got some English garlic here, been freshly picked by Joy and my lovely wife, Niramon. <laughs> Funny thing, when, you, when, when they're all together, they really smell,
อืม
you know, minging. But when they're on their own, so no smell.
Tastes like onion.
เออเหมือน onion อืม Taste like onion ให้
Mm.
I gonna pickle.
It's fairly strong actually, is that? Mm.
Strong.
Yeah.
โอ้เที่ยสิได้คั่นพี่น้องเอ้ยมาคั่นในว่างมือเนาะว่างมือไปเฮ็ดอันนั้นกับข้าวกินข้าวแลงกัน
Mummy, excuse.
จ้ะกินข้าวแลงกันบัดนี้
Excuse.
กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็อบอันนั้นเด้ค่ะอบหมูไว้ถ้ากินมื้ออื่นเพราะว่าหมูชิ้นใหญ่เห็นไหมจ้ะหมูชิ้นใหญ่ก็เลยต้องอบไว้เพราะว่าใช้เวลาอบเกือบสามชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงครึ่งจังซี่นะก็เลยอบไว้อบไว้กินพรุ่งนี้จังว่าเสียงดูดอักอันกินควันมันอันนั้นเด้อค่ะมันเสียงดังมานี่ใส่ก็เลยสิคั้นส้มมานี่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะนี่กองอยู่นี่สะอาดแล้วม้วนหนึ่งก็แบ่งไว้ค่ะพัดใส่สิตัดบางคนเพิ่นบ่ตัดเด้อค่ะแต่ว่าใส่ตัดมันยาวโพดนะคะตัดแล้วก็ตัดแล้วก็คั้นกับน้ำเกลือล้างออกเบิ่งเล็กหน่อยก็มาอันกวนอยู่ทางหลังนี่ล่ะ
Mommy!
<laughs> บ่มีอันนั้นค่ะบ่
Mummy, look, you got a scar.
ฮะ เอา โอเคบ่มีอันบ่มีกะละมังก็สิคั้นใส่ในนี่ล่ะเดี๋ยวตัดก่อนนะจ๊ะเด้อบัดนี้
I wanna
นี่เด้อค่ะอยู่ในหม้อนี่เพราะว่าปกติก็ใส่อีหยังเข้าบ้านเฮาเอิ้นใส่อันถาดแล้วก็คั้นไหมจ้ะ
Ow.
เอาใส่เกลือเขาเรียกว่าคั้นไอ้นั่นคั้นน้ำอันนั้นให้มันออกคือชื่อก่อนนั่นไหมจ้ะพี่น้องได้ยินบอกเพราะว่าเสียงดูดอากาศ <laughs> คั้นน้ำไอ้อีหยังก็เขาเอิ้นว่าน้ำน้ำที่มันเป็นแบบว่าน้ำหึ่นนะแม่ภาษาอีสานเนาะให้มันออกแล้วก็ล้างออกแล้วก็ถึงคั้นในใส่เกลืออีกรอบนึง
I did. I can reach now.
เด็กหน่อยก็กวนอยู่ทั้งหลังหมดละกินแห้งอยู่ได้จ้ะกินกินนั่นกระเทียมคือจังใหม่มาอันใหม่มาล่องอ่ะล่ะจ้ะใหม่มาล่องกินแล้ว บ่เคยกินจักเทื่อแล้วว่าโอ้กินมันอันคือจังหอมแม่นก็คือต้นหอมเลยค่ะหึ่นหึ่นแบบว่าไอ้กินสตรองนะคะคือกินแรงสตรองนี่คั่นให้ยุบลงคั่นคั่นแล้วก็ล้างน้ำออก
Yeah, let's come. Mommy. Hi, everybody.
เปลี่ยนถาดแล้วค่ะถาดแต่ว่าถาดนี้บ่คือถาดพระเขาเขาหรอก
Uh, can you stand up straight?
เมเลียเอาเอาเอาเกลือใส่ให้แม่อีกนิดนึงหน่อยเลยลูก
Okay.
เล็กหน่อยก็พอได้ใส่เลยเล็กหน่อยเอาเกลือนี่มันอยู่ด้านนี้นี่จับด้านนี้ใส่นี่นี่จับเออเอาใส่ให้แม่เอาพอแล้วพอแล้ว หัวอยู่หัวหยอง <laughs> น้องไม่ดี
I got some on my finger.
เกลือมันอันนั้นเดี๋ยวเค็มมันเข้มเนี่ยลูกเดี๋ยวไปกินหลายเด้ชิมเบิ่งมันเข้ม
Mm,
นี่แหละค่ะขั้นเห็นบ่นี่ขั้นให้น้ำมันออกมันก็ล้าง
it's nice. It's nice, Mama.
Nice เลยลูก
I'm gonna try a little bit.
อืม
What is Mummy's video today? Try and guess.
<laughs> คั้นส้มผักลูก
It's can some pack.
อืมผักดอง
You love salt. Here's some salt.
เกลือลูก เกลือ
All on your mouth.
น้องไม่รีเกลือพูดดูสิ
La, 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 la.
เกลือ
Clear.
เบิ่งน้องไม่รีเอาอันนี้มาพันไว้ ให้
Do you want some rice? I get some.
อันเบิ่ง มานี่
Here's your rice.
โทรศัพท์ไม่รีโทรศัพท์มันคือเบี้ยวของสันนะลูก
I don't know.
น้องไม่รีเฮ็ดโทรศัพท์เบี้ยวบานี้เบิ่งเอาอันผ่านพันข้อใส่มาพันขาใส่ไว้เอามาพันเอวนี่ละขั้นแล้วก็สิน้ำมันก็สิออกจังซี่ล่ะค่ะน้ำเขียวว่ามันน้ำอันนี้หยังก็ฮึว่ามันน้ำไอ้ยานางนี่ละ แล้ว
Why is it getting a little bit lighter?
แล้วก็ล้างออกนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งไห้ทั้งขัน <laughs> เพราะว่ามันอะไรเนาะค่ะกินไอ้อายมันคือจังอันไอ้อหย่างก็ต้นหอมใส่เทน้ำออกแล้วค่ะขั้นจนว่าจนว่าไอ้น้ำออกน้ำหึ่นเห็นไหมเขาเอิ่นมาใส่กับสิล้างเด้อค่ะแล้วแต่ผู้ใดเด้อผู้ใดเฮ็ดแบบใดก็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 เฮ็ดเนาะค่ะแต่ว่าใส่ว่าใส่สิล้างออกแล้วจังสิคั่นอันเอาอันนั้นนี่แหละจ้ะแล้วคั้นเอาน้ำออกอีกน้ำเขียวเขียวค่ะพี่น้องเขียวว่ามันอันนั้นเขียววันมันอีหยังก็ฮะคลอโรฟินเห็นไหม <laughs> คลอโรฟินที่เกิดเกิดจากใบใหม่นี่แหละเนาะคลอโรฟินจังซี่แหละจ้ะคั้นออกก็เอาน้ำออกเบิ่งแน่หลายๆเหลือซ้ำนี่แหละจ้ะเหลือซ้ำนี่แหละใส่ซิมเบิ่งนี่ใส่ซิมเอาเด้อค่ะแบบว่าบ่ให้มันหึ่นหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่อันนั้นแหมหึ่นนี่ภาษากลางอีหยังบ่ค่ะอืมบ่หึ่นละค่ะทีนี้ทรายก็จะใส่เกลือให้พอกับที่เราต้องการนะคะว่าให้จะให้นัวประมาณส่ำใดไหมคะใส่เกลือไปเลยตามที่เราชอบ นี่คือแบบแบบบ้านแบบบ้านที่แม่แม่ใส่เห็ดดองผักเลยค่ะ เป็นดองผักไอ้นั่น ผักกะหล่ำใส่กับไอ้ต้นหอมจังสินะค่ะก็ได้ แล้วที่ใส่ข้าวค่ะ บางบ้านเพิ่นก็เอาวางแต่ว่าพวกใส่ต้องขยำใส่ค่ะ ขยำใส่กันเลยด้วยค่ะข้าวเหนียวเห็นไหมค่ะ อันนี้คือคนที่เคยกินจะจะไม่ท้องเสียเลยค่ะ ผักดองนั้น เราที่นี่ที่นี่เขาก็จะดองนานหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยร้อนเนาะจ้ะเนาะบ่ฮ้อน มึงมันก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ ก็เหมือนผักดองบ้านเราแหละคืออัน ไอ้อหย่างก็ฮะ ที่ส้มผักกะหล่ำใส่กับหอมจังซี่ใส่เคยเฮ็ดอยู่แม่เราใส่มาเฮ็ดให้กิน ใส่มากินอยู่แต่ว่าเราก็บ่ได้กินบ่อยเนาะจ้ะ ของหมักดอง นานๆกินที เบิ่งเนี่ยค่ะกองไอ้กำบักใหญ่เด้อค่ะได้ได้ซ้ำนี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่ก็ ก็กินก็บ่เป็นก็อันก็พ่อผู้เดียวนะคะ ไม่กินเยอะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ใน ในโถเนาะค่ะ โถดอง ทิ้งไว้สักสามวันเฮาชิมเอาก็ได้ค่ะ อยู่นี่ก็คือประมาณนั้นแหละสามวัน เพราะว่ามันมันอากาศบ่ร้อนบ้านเฮากับสองมื้อก็สิก็สิเปรี้ยวแล้วบ่ให้เปรี้ยวแห้งนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะมักเปรี้ยวมากก็ ก็เอาไว้หลายมื้อ นี่ นี่แหละจ้ะเบิ่ง กระปุกผักดองเงินกำใหญ่ๆเดี๋ยวซ้ำนี่แหละโอเคค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะพี่น้องค่ะ